สนับสนุนโดยเครื่องปรับอากาศ Electrolux รุ่น Vita Plus ยูโรช็อกโกพายพายนุ่มๆ อร่อยชุ่มช็อกโกแลต
อาน้ำอ้อยเปิดเผยค่าตัวซุปตาตัวน้อย น้องมะลิไม่ถึงหลักล้าน เก็บตกงานประกาศรางวัลแกรมมี่อวอร์ด สองพันสิบหก เมื่อระบบเสียงมีปัญหาอเดลจะทำอย่างไร ช่วงรักนะ จิ๊บจิ๊บไปดูความน่ารักของซุปตาฟันน้ำนม น้องมะลิพาขวัญสหวงศ์กับเหล่าหมีแพนด้า พาเที่ยวชมงานบางกอกแหวกแนว สองพันสิบหก ครั้งแรกกับการเปิดบ้านจักรพงศ์จัดงานหนังสือเชิงสร้างสรรค์
สวัสดีค่
สวัสดีคร
ค่
ั
ะ
บ
ะ
พบกับพวกเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการจิ๊บจิ๊บกอสสิปบันเทิง
จิ๊บจิ๊บกอสสิปบันเท
บันเทิงิ
ง
ค่ะ
มีแพนด้ามีแพนด้า
นี่ มีแพนด้า
อ่ะเราเต้นกันนะ
นี่เขาจะพูดถึงงานนี้กันใช่ไหมนี่เลย
ค่ะ
งานหมีแพนด้า
ใช
อ่า
่
นั่นคือ
ใช่แล้วครับ
นี่มันคือการปรากฏตัวนะของน้องมะลิแล้วก็คุณ
ค่ะ น่ารัก
ใช่แล้ว
แม่โบแวนด้านั่นเองค่ะ นี่ในงานน่ารักมากเลยอะสามจุกวันนี้น่าจะทำผมสามจุกบ้างเนาะคือตอนนี้งานเนี่ยเข้ามาหลั่งไหลกับครอบครัวสาวงไม่ว่าจะเป็นน้องมะลิคุณโบแวนด้า
น่ารักมาก เออ ค่ะ อืม
คุณโบแล้วก็
แล้วก็ น้องปิ
น้องปริน
ใช่
นด้วย
ด้วย
แล้วค่ะแต่ว่า
นะคะ
ใช่
แบบนี้คุณอาน้ำอ้อยก็ยังเป็นคนที่คอยดู
ใช่ อืม ใช่
ดูแลครอบครัว
คิวให้จัดคิว
ใช่
ทั้งหมด
ให้
อาน้ำอ้อยบอกนะคะว่ามีผลิตภัณฑ์หลายตัวมากเลยนะที่ติดต่อน้องมะลิเข้ามานะคะ
ค่ะ อือหือ
แต่บอกเลยว่าที่เป็นข่าวลือว่าโอ้โหค่าตัวหลายล้าน
อืม
โอ
บาทเนี่ยไม่จริงเลยเพราะว่าน้องยังเด็กอยู่มากค่าตัวไม่ถึงล้านนะคะแล้วก็ส่วนโบค่ะมีงานละครมีงานพิธีกร
้ ค่ะ
เสนอเข้ามา
ติดต่อเข้ามา
ใช่ใช่
แล้วอืม
แต่ว่าคุณโบยังไม่พร้อม
ยังไม่พร้อม
อ๋อ
นะตอนนี้นะคะ
ขอไว้ก่อน
ใช่
ส่วนน้องชายคนสุดท้องค่ะคือน้องปินนั่นเองนะน้องปินก็ยังทำงานประจำอยู่ถ้ารับก็ได้ก็จะเป็นละครซีรีส์สั้นๆเท่านั้นเอง
อืม ค่ะแต่ตอนนี้งานที่
อ๋อ
ค่ะ
เข้ามาหาน้องมะลิก็เยอะพอสมควรแต่คุณ
อืม
ใช่
โบบอ กว่า
ขอเลือก
ขอเลือกรับให้น้องมะลิมี
ใช่
งานที่เป็นอย่างเงี้ยค่ะ
ความสุขในการทำใช่
อย่างนี้ที่น้องมีความ
คือ
งานที่น้อง
สุข
เห็นมีแพนด้าปุ๊บเนี่ยได้เล่นทั้งงานอย่างเงี้ยโอเคอันนี้จะ
น่ารักแบบนี้ ใช่โอเ
ใช
เลือกรับ่อ่าที่เหมาะกับน้องด้วย
ค ค่ะเพราะว่าน้องก็กำลังจะเข้าเรียนด้วย
ถูก
ใช่
ใช่ไหม
และตอน
แล้วค่ะ
คะ
นี้ก็มี plan ที่จะพาน้องไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วย
อ่า
ไปด้วยได้ไหม
ก็ ก็ดีเป็นอีกหนึ่งหลาย ๆ กิจกรรมที่ก็เกี่ยวกับน้องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการศึกษาหรือว่าเป็นอีเวนต์งานที่เกี่ยวกับสัตว์หรือว่ามาแล้วทำให้น้องสนุกแบบนี้เราก็ยินดีงานไหนที่เหมาะกับน้องเราก็ยินดีที่จะไปคือน้องไปแล้วน้องมีความสุขได้เล่นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ยินดีเมื่อเช้าไปรับรางวัลเกี่ยวกับคนดีของแผ่นดินนะคะค่ะก็จริงๆมันเป็น ความฝันของพี่ปอนะคะ พี่ปอบอกว่าถ้าน้องอายุประมาณสามขวบเขาอยากจะพาน้องไปญี่ปุ่นเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งประเภทที่ประเทศที่พี่ปอเขาเคยไปกับโบแล้วเขามีความสุขมาก ถึงวันนี้แบบเขาจะไม่อยู่แต่ก็เดี๋ยวโบจะสานฝันให้เขา
โอ้โหน่ารักมากเพราะว่าสุด
อืม
ค่ะ
อืม
สัปดาห์ที่ผ่านมาเพิ่งไปถ่ายนิตยสารสุดสัปดาห์กัน
ใช
ใช
มา
่ ไป่ชิลกันที่ริมทะเล
ค่ะ
ถูกต้องใครติดตามภาพ
น้องมะลิก็แบบมีความสุข
โอ้ น่ารักมากเลย
เดี๋ยววางแผนก็ติดตามกันได้เลยนะคะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ซื้อเก็บไว้เป็นที่ระลึกได้เลยค่ะพูดถึง
อือหือ
magazine อีกอันนึงที่เพิ่งเปิดตัวไปเลยนั่นก็คือ
อืม
ค่ะ
แทน magazine นั่นเองนะคะอันนี้แหละเจ้าของเป็นใครไปไม่ได้เลยนะคะพี่โค้ชโจอี้
พี่โจอี
ใช
บอยนั่นเองนะ
บอย
่
คะคราวนี้นั่งแท่นผู้บริหารค่ะนิตยสารท่องเที่ยวแฟชั่นไลฟ์สไตล์แบบนี้นะคะปลุกปั้นคิดค้นมากับมือใช้เวลานานถึง
อือฮึ หก
หกปีด้วยกันนะคะ
ปี ค่ะ
และและเนี่ยแนวคิดของเขาคือว่าจะทำอีเวนต์ทำ e-magazine ทำสื่อ
อืม
สื่อออนไลน์
ออนไลน์ในในอนาคตอีกด้วยโห
โอ้โห
ค่ะแต่แต่ว่าความ
วางแผนยาวเลย
ตอบโจทย์
ชอบของพี่โจอี้ก็แบบตอบโจทย์ของคนยุคสมัย
ค่ะ
ใช่
ใหม่
ใช
เป็นเด็กแนวเด็
นะเออ
่
กทันสมัย
เป็นฮิ
อืม
ใหม่นะแต่เอ๊ะทำทำขนาดนี้เนี่ย
ปสเตอร์อะไรอย่างงี้ฮิปฮอปฮิปสเตอร์
ค่ะ
ในรายการที่ทำ
อ๋อ
คืออย่างนี้พี่โจเขาก็คิดไว้ว่าจริงๆ
ประจำอยู่ล่ะ
ค่ะ
เนี่ยถึงเวลาที่เขาอยากจะต่อยอดแล้วอยากจะไปเก็บ
ใช่อยาก
อืม
ประสบการณ์
จะทำอะไรเยอะๆใช่
เอออยากจะพักในการเป็นโค้ช The
เ
อื
Voice
ม
พราะว่าซีซั่นที่แล้วค่ะ
อืม
มีข่าวออกมาว่าพี่โจก็อยากจะออก แต่ว่าพี่สแตมตัดหน้าไปก่อน
อะ อ้าว
ก็เลยไปไหนไม่ได้
ก็เลยแบบอ่ะ อยู่ก่อนแล้วกัน
อ่า
ค่ะ
แต่พอมาพอจบซีซั่นแล้วเขาบอกว่าอยากจะไปสะสมประสบการณ์ไงเพราะว่า
ค่ะ ใช่
อืม
ถ่ายทอดไปหมดแล้วไม่รู้จะเอาอะไรไปถ่ายทอดแล้ว
แต่แต่จริงๆว่าไม่ไม่ไม่ใช่ไม่โอเคกับรายการนี้
ใช่
ใช
เขาบอกว่าคื
ใช่โอเ
่
อที่สุดแล้วรายการ
ค
The Voice การที่ได้นั่งเป็นโค้ชนั่งอยู่บนแท่นเก้าอี้เนี่ยคือที่สุดแล้วแล้วก็เป็นตัวเองที่สุดแล้วแต่ว่ารู้สึกว่าอยากจะพักเพื่อหาประสบการณ์ให้
ค่ะ อืม ใช่ อือ
อื
ดียิ่งยิ่งขึ้น
หือ
ม
ไปอีกค่ะ
ค่ะ
โอ้อันนี้จริง ๆ ยังไม่ได้มีการพูดคุยอะไรสักเท่าไหร่ก็ก็ทุกปีเป็นประจำครับเดี๋ยวใกล้ๆแล้วเขาก็จะโทรมาตาม จริง ๆ ถ้าเป็นสำหรับผมเหตุผลถ้าแม่ขอพักหรือขอหยุดเนี่ยมันคงเป็นเรื่องของเก็บประสบการณ์เก็บเก็บอะไรที่มากกว่านี้ให้มันสมศักดิ์ศรีความเป็นโค้ชอะครับผมใช่ให้มันแปลกใหม่บ้าง แล้วมันแล้วมันก็จริงๆ แล้วมันก็เป็นมันเป็นเรื่องธรรมดาของรายการ The Voice ที่จะเปลี่ยนโค้ชไปเรื่อยๆ ก็คือเปิดโอกาสให้ผู้ชมได้เห็นคนอื่นบ้าง บอกเลยว่าเป็นรายการที่ตรงชีวิตตัวเองมากที่สุด เพราะนี่คือสิ่งที่ผมทำได้เจอหรือไม่ได้เจอยังไงผมกับ The Voice นี่ก็แยกกันไม่ขาดอยู่แล้ว
อือหือผมกับ
อืม
The Voice แยกกันไม่ขาดอยู่แล
เดี๋ยว
ไม่อยากโอ้โห
้ว
แต่แกก็ต้องลุ้นกันนะคะว่า
ใช
ค่ะ
ซีซั่นหน้าของ The Voice เนี่ยจะมีโค้ชโจอี้บอยนั่งแท่นอยู่
่
ใช
หรือเป่ ล่าค่ะ
นี่หนูเตรียมเลือกไว้ในใจเลยนะ เดี๋ยวซีซั่นหน้าจะไป
เตรียมกดใช่
ใช่
จะไปนั่งแท่นเหรอ
เออเลือกจะพี่โจอี้ขออยู่ที่พี่โจอี้บ้าง
โอ้โห เดี๋ยวเขาหันมาไหมแล้วก็ดูก่อนเนาะ
คอยว่ากัน
ใช่แล้วค่ะยังอยู่ที่ The Voice นะน้องไข่มุก
ค่ะ
The Voice อะตอนนี้โดนกระแสว่ายังไม่ดังแล้วหยิ่งมันเป็นยังไงกันนะ
เจอดราม่าหนักเลยนะคะสำหรับสาวไข่มุก The Voice ที่จู่ๆก็โดนเปิดประเด็นในเว็บบอร์ดชื่อดังแห่งหนึ่ง ว่ายังไม่ทันจะดังก็หยิ่งซะแล้ว กับเหตุการณ์ที่มีคนไปขอถ่ายรูปสาวไข่มุก แต่กลับโดนเชิดเบอร์แรงใส่ ฝั่งเจ้าตัวไข่มุกเลยขอแก้ข่าวนะคะ ว่าที่จริงก็ให้ทุกคนถ่ายรูปด้วย จะมีแค่บางช่วงที่รีบไปทำงาน เลยถ่ายรูปด้วยไม่ทัน แถมช่วงนี้นอนน้อย หน้าตาก็เลยดูเหนื่อยเหนื่อยเลยอาจจะถูกหาว่าหยิ่ง แต่อย่างไรก็ตามนะคะ สาวไข่มุกขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้น และขอให้เปิดใจกันดูยาวๆนะคะ
จริงแล้วได้ถ่ายนะคะ มันจะมีแค่แค่ พี่ๆน้องๆบางคนที่ไม่ได้ถ่าย ตอนนั้นที่แบบอาจจะดูหยิ่ง เพราะว่าตอนนั้นก็คือก่อนหน้านี้เราทำงานทุกวันแล้วว่านอนมาแค่สองชั่วโมงหน้าอาจจะเหนื่อยหรืออะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหตุการณ์นี้ก็ยอมรับค่ะว่า อาจจะทำหน้าไปหนูก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันใช่ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ไม่ไม่เครียดเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็เก็บมาคิดเหมือนกันว่า เอ้ยเรา ผิดมากไหมแล้วก็คือก็พยายามจะดูตัวเองว่าเราอะ บุคลิกเป็นยังไงก็เราพยายามปรับตัวปรับปรุงตัวว่าให้แบบ ให้เขาไม่ว่าเราได้ หนูแค่แบบอยากจะบอกว่าขอพื้นที่เล็กๆ และ เปิดใจให้ดูกันยาวๆดีกว่าค่ะ ว่าหนูเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
ได้คิวเดินทางมาจัดแสดงโชว์ที่ประเทศไทยแล้วล่ะค่ะ กับ หนึ่งพันหกร้อย Panda Plus World Tour in Thailand แฟลชม็อบตุ๊กตาแพนด้าเปเปอร์มาเช่กว่า หนึ่งพันหกร้อย ชิ้น ฝีมือศิลปินระดับโลก คุณเปาโลเกรงกิยอง ที่จัดแสดงมาแล้วถึง เก้า ประเทศ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนการรักษาสิ่งแวดล้อม และจำนวนประชากรของแพนด้า ที่ปัจจุบันมีเหลือไม่ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ตัวทั่วโลกค่ะ และหน้าร้อนในเดือนมีนาคมและก็เมษายนนี้แพนด้าจะเต็มทั่วกรุงเทพเลยล่ะค่ะ กับการจัดแสดงแพนด้าใน สิบ สถานที่สุดฮิต อาทิ สนามหลวง เสาชิงช้า ทางเชื่อม บี ที เอส ช่องนนทรีโดยรายได้จากการทำกิจกรรมนั้นจะสมทบเข้ากองทุนสัตว์ป่าโลก สำนักงานประเทศไทย เพื่อใช้ในโครงการอนุรักษ์สัตว์ป่าใกล้สูญพันธุ์อย่างช้างป่าไทย เสือโคร่งต่อไปค่ะ